ปาตะ
เฮ็ดให้สุกินแซ่บ
แซ่บ
น้องอ่าน้องแนทเย็นน้ำเป๊ปซี่ให้กินช่วงช่วงนี้ไปไปเฮ็ดเวียกหยังช่วงนี้
ไปทางไห้
ทางไร่
โดย
โอ้เจ้าก็ทางไร่บ่
คนงามก็ คนงามกับทางไห้ก็เป็
ทาง
<laughs>
นเนาะ
ลมก็แห้งอีหลีท่านผู้ชมเฮือนน้องมันอยู่สูงอ่าตัวไผตัวมันเด้เสด็จน้ำเด้มันยังบ่ตายเด้เออลองลองยกมือสบายดีนะสบายดี
สบายดี
แม่นบ่เอ้ยบ่คนนั้นแม่นบ่คนนั้น
เจ้าซื้อซื้อได้ก็เจ้านะ
แม่นบ่
บ่แม่น ชื่อนาง
นางนางเนาะน้องนาง
นางเด้ออันนั้นคือ
นางเน็ต เอิ้นเน็ตนาง
แนทนางป้า
มันเอ้ยได้ชื่ออะไร
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุผู้สุคนเด้อพบพ้อกับบ่าวจอยเช่นเก่าเช่นเคยมานี่เนาะท่านผู้ชมเดินทางมาบ้านน้องแนทท่านผู้ชมเนาะอ่าเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตบ้านน้องแนทนี่ก็อยู่แคมทางอยู่เนาะบ่กว้างบ่ไกลแล้วก็อยู่ในอ่าแคมทางท่านผู้ชมข้างหลังเป็นเฮือนเพิ่นโดนแล้วบ่จอยบ่ได้อ่ามาหาน้องแนทเพิ่นเนาะตั้งแต่ช่วงที่รับอ่าภารกิจสร้างบ้านเป็นสะพานบุญดูแลบ้านให้ผู้ใหญ่ใจบุญให้น้องตุ้นนั่นเนาะกับมื้อนี้ได้มีโอกาสเข้ามาหาน้องแนทพร้อมพาผู้ใหญ่อ่า เอฟ ซี เนาะทางออสเตรเลียเพิ่นยังบ่ทันได้กลับท่านผู้ชมมามาลิ้นน้องเพิ่นแหน่เนาะท่านผู้ชมเนาะเปิดหูเปิดตาว่าซั่นซะโอเคท่านผู้ชมไปหาน้องแนทกันเลยสบายดีน้องแนท
สบายดี
สบายดีเด้อท่านผู้ชม
อ้าวมื้อนี้ก็ของอยู่ของต้อน
วันนี้ฝากคนให้น้องเน็ตท่าน
ขอบใจ
อ่าน้ำมีเฮาซื้อนี่เด้อมีปลา
มีป่ามีป่ากา
ปลาสองโลเพิ่นได้สองโตบ่แม่นสองสามโลแล้วก็มีไข่นี่น้องแนทอันนี้อาให้น้องเด้อผู้ใหญ่เพิ่นอ่าไข่แพ็คหนึ่งพร้อมกับผักบัวผักหอมน้ำแล้วก็นะ
อันน้ำมัน
น้ำมันทอดเออส่วนปลานี่เฮาว่าสิมันมันสามโลเด้สองโตสามโลและสิเฮ็ดกินตัวหนึ่ง
โดย
อ่าแล้วตัวนั้นเราไว้ให้น้องกินในครอบครัวอ่าเนาะแล้วก็มีของอยู่ของกินเฮามีน้ำมีในที่จริงว่านัดคนให้น้องเพิ่นนัดไปทางใดหมดหมู่คู่
หมู่ย้านผู้ว่าว่า
หมู่ย่าน
เข้าของ
โอ้ยเนาะ
หมด
โดยๆ
อืม
เอาละลักขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นนบทางกบพันกล้องเด้อขอบใจ
โคตร
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากของมาให้น้อง
โดย
ขอบใจหลายๆ
ไป
บ่ได้เห็นน้องแนทดนก็ยังงามคือเก่าเนาะ
น้องคนมันงามเนาะเนี่ย
ลมก็แห้งๆเฮือนเพิ่นอยู่สูงท่านผู้ชม
ไปเอาเลยป่า
อยู่สูงก็
บ่บ่บ่เจอป่านะ มันเฮ็ดกินกินน้ำน้ำน้องบ่
อ่า
มีแต่ให้น้องเฮ็ดได้ให้พ่อให้แม่หัน
โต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 หนึ่งมึงเถื่อก็เดี๋ยวหาแผนโตหนึ่งส่วนมันเป็นสามโลเด้อ่าเด้ส่วนน้ำกินเขาลงไปกินอยู่หลุมหันกินอยู่กับผู้ใหญ่ปะนะส่วนไข่เนี่ยฝากน้องอยู่แล้วล่ะไข่นะไว้ให้น้อง
ใช่นะคุณเวนเพื่อนเนาะ
ทางขึ้นเวียน
เวนให้แม่กินเอาโอ้ยเอาไปทาง
ไปเลยเอาขึ้นไว้เลยก่อนสบายดีล่ะ
สบายดี
เจ้ามาจะใส่ล่ะ
ไปหาหน่อไม้
น้องของแนทนั่นนี่เนาะน้องล่าบ่เจ้านะหรือว่า
บ่
ยังมีใส่หน่อไม้นะโอ้นี่ท่านผู้ชมหน่อไม้บงเลยเนาะ
อืม
พักบ่นี่นะท่านผู้ชมเออโอ้หน่อไม้หน่อใหญ่จุบเจือเลยฮะนะอ่าอันนี้หน่อแนงมันตัวนี้หน่อใหญ่
ได้ผลไม้นั่นล่ะ
ได้เลยฮะนะหน่อบักใหญ่นะเฮ้ย
โอ้โอ้ไปกับไผล่ะ
ไปกับหมู่
โอ้อันใหญ่ก็อันเดียวนี้แล้วบ่เจอเออพอจะได้โชว์ให้เบิ่ง
อ่า โอ้ไปเห็นหน่อใหญ่สำนีอยู่แตะป่าก็ดีใจเบิ่งอันนี้ติดแล้วนะ
ดีใจเลย ไปกับหมู่บ่แซ่บหมู่นะ
<laughs> ใหญ่อยู่
เด้โหมากับหมู่ป้าไปบนนั่นแล้วก็ได้กรอนนี่นะ
หัวหาหน่อไม้เพื่อสิได้
โอ้ยไปกับหมู่เนาะกระติกน้ำมีบ่ละ
ติกน้ำบ่
ละละเอาเอาเสือลงนะปลดเสือลงนะ
กระติกแบบนี้บ่เอ่ย
เออติ๊กใส่น้ำก้อนล่ะพอไปเลี้ยงงัวแล้วเนาะ
อืม
ตอนนี้พ่อมลานนี่นะส่งนี่เออ
ว่านี่เลย
มีแต่เพียกเนาะคนมีของนี่รอดบ่ได้แล้วอืมสิให้เราค้างไว้สาวผู้ไทยว่าสิให้เพิ่นหมดว่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นอันกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยากสิให้น้องเพิ่นค้างไว้ปลาสามโลก็เฮาสิกินเล็กๆน้อยๆพอได้คุแล้วตอนแลงก็เบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ให้น้องเพิ่นเฮ็ดอยู่คลาสสิกขนาดเรือนครัวเราก็ดั้งเดิม <laughs> โอ้ยเนาะโดนเลยบ่ได้มาหาเพิ่น เอฟ ซี ก็จนลืมข้าวพุ่นละน้องแนทปาตะ
เห็นให้สุกินแซ่บ
แซ่บ
น้องอ่าน้องแนทเห็นน้ำเป๊ปซี่ให้กินช่วงช่วงนี้ไปไปเฮ็ดเวียกหยังช่วงนี้
ไปทางให้
ทางไร่
โดย
โอ้เจ้าก็ทางไร่บ่
คนงามก็ คนงามกับทางไห้ก็เป็
ทาง
<laughs>
นเนาะ
เป็น
คนโตน้อยๆบ่คิดว่าสิทางไร่ โอ้เราไปถางไร่ได้ท่านผู้ชมไปคู่มือบ่หรือ
แม่น
เอาแฮงเขาบ่หรือว่า
บ่บ่ได้เอาให้
บ่ได้เอาแฮงไผเลย โอ้ สู้ชีวิตขนาดถางไร่นี่บ่ได้ธรรมดาเด้ เนาะ
แม่
ไปก็ไก่เด้เนาะให้ไก่อีกก็เก่าอีกให้
ไกลกว่าเก่าอีกไร่นะ โอ้
ปีนี้ยับไปปีฮื้อยับไปยับไปแล้วเนาะ
แม่
<laughs>
คันมีดินก็ สิ ยับไปแต่ย้านบ่มี
ดิน ดินดินเขาเจ้าบ่ทางหรือหรือนะดินนะทางไห้หั้นนะ
ดินเขาเอง
ดินหาเอาหั้นแหละหาในภูในผาหั้นแหละ
บ่บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้หาบ่มี
บ่มีแล้วบ่
แม่นมีแต่เขาแบบเขาเป็นเจ้าของเบิดนะ
ก็เป็นเจ้าของหมดแล้วเนาะ
อือ
เจ้าก็ เฮ็ดเฮ็ดซ้ำก็บ่ได้เด้เนาะ
มันก็บ่งามเนาะน้อง
อืม
แม่น
ปีต่อมาปลูกมันเสีย ปลูกได้บ่ปลูกมัน
อันนี้ก็ว่าสิทางปลูกมันคือกัน
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามันกับราคาข้าวราคามันสูงกว่าเด้
ปลูกข้าวมันบ่งามดินบ่งาม
มันเลยบ่งาม ปลาเอาไปเอาเอาปลาไว้ก่อนปะ ปลาอยู่เทิงเฮือนบ่อ้ายขึ้นให้
โค ยังบ่โคเลยบ่
ฮะครัวตะเวนแท้ จักโมงละสามโมงสี่โมงก่อนสี่โมงก่อนจะเข้าครัวปลาเอาขึ้นไว้ก่อนเพราะว่า
สามโมง สี่โมงก่อนบ่
อ้ายปลาอยู่เทิงหั่นอย่ามันตกอย่ามันไปทางอื่นค้างไว้
เออจะได้กระดิ่งกระดิ่งไปเลยเพื่อแห้งและหมาฆ่าไป
โย่อย่าแล่นนะค่อยๆไป โอ้ย มีหมองขังบ่ ขังเป็นอันนั้นเป็นกระโตบ่ได้บ่ออกกระถุงยางล่ะ มีบ่กระ
ย้านย้านมันออก
กระซ้ำมีบ่ เออ เอาไปนั่นเลยบ่ ใส่กระถาง แต่ยัง ตัวหนึ่งใส่อยู่นี่ตัวนั้นใส่อยู่นั่น ได้บ่ หรือไงได้
บ่มี
อืมแบ่งกันใส่แล้วเอาก็ใส่ตัวนี้ เอาใส่ตัวนี้ล่ะ ปลาก็ซื้อตัวใหญ่ก็ได้เนาะรู้จักในเสือ ได้ยังกินเสมอแรงนะ
ปลาอ้ายซื้อให้
บ่คันคันบ่ได้ซื้อปลามาตอนนะ
กินข้าวแลก
ขี้เหล็ก
แม่
โอ้ช่วงนี้ขี้เหล็กบ่ได้เจ้าบ่ได้ไปเก็บดักแด้บ่ล่ะ
บ่
ช่วงนี้ดักแด้เป็นนะเก็บอยู่บ่
เก็บ เทื่อหนึ่ง
เจ้าก็กินเนาะ คันบ่นั่นเอามีดมีดปาดเนาะ โอ้ เอฟ ซี อ้ายล่ะคิดฮอดเจ้า <laughs> ระวังมันตีงเด้ตกเด้ ลมแค่แห้งอะลีท่านผู้ชมเพื่อนน้องมันอยู่สูง ตัวไผตัวมันเด้ เสด็จน้ำเด้มันยังบ่ตายเด้ เออ เออเอาไปดีๆ เออ ปลาสดๆเลยล่ะ เอาอืมเบิ่งหาไว้มองเที่ยงๆก่อนเยอะอืมแถวๆนี้แหละโยมันบ่ตายบ่อัดครับ
บ่ตายดอกปลาอยู่ในน้ำ
อ่าๆๆขาดอากาศเด้ขาดออกซิเจน <laughs> อ่ะโอเคแหละเฮ็ดได้มันก็ตายแล้วมื้อแลงนะ <laughs> ไปลมแห้งๆขออภัยเด้อท่านผู้ชมเฮาบ่ได้ใส่ไมค์นะอ่าใส่ไมค์ในตัวกล้องเลยบ่ได้ใส่ไมค์เสริมว่าซั่นซะมันเลยเสียงกุกกักกุกกักขออภัยขออภัยหลายเด้อ
นี่นี่อ้ายเบิด
ที่โทรมาเก็บเสียงซับ
พอนี่ไปเลี้ยงไปเลี้ยงงัวเลยเนาะ
น้องอีก
แม่
พอไปเลี้ยงงัว
ปหนึ่งแม่นบ่
เอื้อยไปไสเอื้อย
ไปลิ้นคือเขา
คือสองนี่ก็ได้คือสอง
โป๊บ <laughs> เฮามาไม่เคยเห็นบ่เห็นจักเธอ
ยังบ่ได้เห็นหน้าตาเอื้อยเราจักเทื่อ
เรายันก็
เจ้า
จักย้านหยัง
ปหนึ่งเขานำกัน
บ่ได้ตีบ่ได้ฆ่าเนาะ
โอ้
เฮาก็มานั่งลิ้นนำกันแบบนี้แหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้
น้องล่าสุดนี่บ่
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
มีจักคนเนาะเจ้า
เฮาอ่า
เอื้อยใหญ่
มาเธอละเธอก็ยังไม่เห็นเอ้
อ้ายว่าผู้นี้เอาเว้า
แบบว่า
ยเน็ตจักเธอ
สู่ว่าเนาะมีจักคน
แสดงความอันนั้นน่ะ
อ้ายฮะ
ให้เพิ่นเบิ่งวิถีความเป็นอยู่ของเฮาเด้
เอื้อยมีห้าคนเอื้อย
แม่น
เฮาเป็นคน
ผู้หญิงนี่
แบบใดอยู่แบบใด
เอาฉันบ่เรียนถึง
เฮาอยู่กินแบบนี้เพิ่นก็เฮาเฮาก็ให้ให้เพิ่นเบิ่งแบบวิถี
อืม
มีผัวหนึ่งแล้ว
ความเป็นอยู่ของเฮา
เนี่ยผู้ที่สองนี่
วิธีแล้วก็อีกหนึ่งก็คือว่าแหละเนาะก็คือคอนเทนต์เนาะแบบนี้หั้นนะคือคอนเทนต์มัน
ผู้ที่สาม
คอนเทนต์
นี้หั้นนะ
เที่ยวผู้ที่สามไปเที่ยวเนาะ
ที่แบบว่าบ่ได้บ่ได้ปรุงแต่งอันนี้เอิ้น
ผู้
คอนเทนต์แบบ
ก็ลีดแล้ว
วิธีแบบเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมันนี้เนาะ
เอาบ่เฮ็ดเวียกอันนี้ผู้ที่สอง
อืม
คอนเทนต์นี้
เอิ้นเอิ้นว่าคอนเทนต์บ่ได้ปรุงแต่งเป็นเป็นชีวิตจริงเฮาอยู่แล้วซีรีส์ชีวิตจริงเฮา
แม่น
อืมพักผ่อนเนาะ
บ่แม่นบอกว่าเอาเอาน้องแนทไปเปิดใจบ่แม่นแนวนั้นใด
<laughs>
<laughs> แบบอ้ายพยายามนำเสนอให้เพิ่นเบิ่งความเป็นอยู่ของซุมเจ้าเนาะอ่าแบบสาวลาวเฮานี้อยู่แบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้อ่ายังมีแบบแบบนี้เนาะ
ยังมีดั้งเดิมอยู
เออดั้ง่เดิมความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมการใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมวิถีชีวิตแบบอ่าพอเพียงเรียบง่ายว่าซั่นซะเนาะ
แม่
เอออ้ายบ่ได้จับน้องแนทว่าโอ้ยน้องแนทนี่อยากได้แฟนอันนั้นอันนี้บ่เปิดใจบ่บ่แม่นอืมเฮาก็นำเสนอแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็เฮาอยากให้เห็นความเป็นอยู่ของครอบครัวแหน่คนในครอบครัวเข้ามาโลดให้เพิ่นเห็นดีเด้ที่อ่ายังมียูทูบเบอร์เข้ามาแบบนี้มาอยู่แถวอื่นนี่ก็มีหลายแต่ว่าถ้าบ้านเฮานี่ถือว่ามีน้อย
มื้ออื่นเจ้ามาเรียนบ่
มีน้อยแต่ว่า
มื้อเรียนอีก
เฮาจะนำนำเสนอให้
มื้อละเรียนบัดนี้
ให้เห็นว่าซั่นซะเนาะ
เคยกันดีๆจักหน่อยเรื่องเคยกันดีแล้วฮักแพงกันนะบ่ยากเดี๋ยวข้อยจัดการให้เรียบร้อย
ช่วงนี้มีแต่ไปทางไร่แล้วเนาะแล้วแล้วบ่หรือยังทางไร่
ยัง
ยังอยู่
แม่
โอ้
มื้อนี้มีแต่แม่
หมดเดือนแล้วไปเนาะเอื้อยก็ไป
แม่นมื้อนี้เอื้อยก็พักข้อยก็พักมื้อนี้มีแต่แม่ผู้เดียวไป
พักพักที่อ้ายนัดนั่นน่ะวะ
ว้าย
อืม
อือเราก็หยุดเวียกเบิ่งว่าเพิ่นหยุดเวียกเพื่อเฮาเฮาเด้นี่
นี่ มื้อใดมื้อเพิ่นหยุดน่ะเว้าดูมื้อมื้อหยุดถ้ามื้อวันศีลบ่บ่ห่วงวันศีลเนาะเพิ่นเนาะบ่มีวันศีล
มีมื้อพักอยู่บ่ว่าไปถางไร่
มื้อมื้อพักกันความหมาย
บ่มีวันศีล
ทำ
อืม
บ่มี
non stop เลยนำไป
มี มีแต่ไปคู่มื้อ
ยังแม่
นอกแต่ว่า
ทางแล้วพู้นแหล้ว
มีเวียกและพักเนาะ
พักแม่
คือสิแม่นมีมีงานดองหรือมีงานอยู่ในบ้านเนาะและและพักหมดเฮือน
มี
ไปซอยเวะเขาเจ้าแล้วหันปึ๊บไปมีมีมื้อพัก
ไปอีก
ทางจนแล้วพู้นแหล้ว
<laughs> ทางจนแล้ว
ได้ได้บ่ครึ่งเฮกตาร์ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นได้บ่
ได้คันทางเบิด
โอ้
ดัง
บ่ได้จ้างบ่ได้หยังเลยเนาะ
อ๋อ
บ่มีเงินจ้าง
บ่มีเงินจ้าง
แพงบ่ได้จ้าง
วันเท่าไรจ้าง
แสนหนึ่ง
วันละแสน
แม่
วันละแสนก็ร้อยกว่าบาท
สิบคน
บัดนี้
สิบคนก็ล้านหนึ่งบ่
บ่เราบ่มีฮอดส่ำนั้นดอกคนงานแถวนี้นะ
บ้าเนาะคันมีเงินจ้างเนาะเนาะเนาะ
ได้บ่
มีบ่
มี
อืม
มีดอกคนไป
วันละแสนวันละร้อยกว่าบาทร้อยเจ็ดสิบบาท
แล้ว ว่าครับมันสิโพดก็บ่เอาเอาเอาจักห้าคนซะเอาสองมื้อสิเนาะก็ได้คือกัน
ได้
สอห้าคนจากสองมื้อให้มันได้ล้านหนึ่งเด้
โดย
อืมมีอยู่นั่นบ่
มีอยู่
คนงานหั้นนะมีบ่
มีอยู่บ่
มีแต่
แต่ว่า
บางคนก็บ่มีอันนั้นป่าให้ทางเด้บ่มีดินเด้
แม่นเราก็ต้องไปรับจ้างเนาะ
อ๋อ
อืม
เขาก็ต้องไปรับจ้าง
คันที่คันข้อยสิช่วยพ่อแม่ต้องมาเว้ากับข้อยให้ข้อยรู้จักแล้วข้อยสิช่วยเจ้าเว้าแหมข้อยจะมาเฮ็ดคลิปให้เพิ่นเฮ็ด
อือฮึ
ไปทางให้ดิ
อืม
ไปทางก็เอ้ยอายไปนำไม่ได้เด้อ
หือ
คันว่าไกลเนาะ
บ่ไปเราบ่ไป
ยันลมนี่บักไก่ๆฟังน้องเว้าก็บักไก่ๆนะ
ว่า
เขาว่าไก่ๆเขาเจ้าน่ะค่อยนั่นเนาะเขาเออขนาดว่าไก่ๆเนี่ยบักไก่ๆนึงนะ
ต้ม
ไกล
นั่นเด้
มันก็กินแนวหนึ่งแค่ต้มซุมกันแนวหนึ่ง
คันเรา เราย่างไปแต่แต่เจ็ดโมงนี่ฮอดพุ่นจักโมงฮอดไร่เจ้า
จักโมง
ได้แปดโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
คันเขาเดะชั่วโมงหนึ่งเขาเคยย่าง
ชั่วโมง อืม
คันชั่วโมงหนึ่งเราผู้บ่เคยย่างนี่
ชั่วโมง ระดับสองชั่วโมง
<laughs>
เอาไว้บ่
บัดนี้ผัดดินผัดมีแม่นดินเพลงได้ทำส้มน้องไปแม่นว่าปีนปีนปีนโน่นขึ้นไปอีกแล้วก็ลงคอยอีกเพลงบ่ไปนะดินดินบัดนี้บ่
โอ้ไร่อยู่ภูอยู่ไสมันสิง่ายบ่
อันนี้ นั่นแหละว่ะ
เออไปทาง
น้องชั่วโมงนึงนะเฮาสองชั่วโมง
ห่วย โอ้
เฮาไปได้
ไปทางใดเนี่ยไป
ไปทางใด
เข้าไปในเลย เข้าไปเรื่อยๆ
ขี่รถจักรฮอดบ่ล่ะรถจักร
รถจักรไปบ่ได้
ไปบ่ได้เลยรถจักรยังไปบ่ได้
บัดออกเข้ามาย่ำ
นี่แต่เขาเขาปลาตัวนี้ละพู
โอ้เข้าป่าตัวหลังหลังนี่สัตว์พุ่นเลยเนาะ
อืมอืมลังลังปลาตัวใหญ่ลังปลา
เอาเดี๋ยวผู้ใหญ่เพิ่นนั่นอ้ายเพิ่นช่วยค่าคนงาน
อืม
ทางให้
ต้องต้องหากินต้มไก่ก่อนเด้ต้องต้มซุม
อืม
อืม
กันก่อนค่อยซอยได้ ต้องเอา
เอา
ไก่มาต้มกินซุมกันแล้วค่อย
เนาะน้องแนทเอาไก่มาใส่ต้มเนาะน้องแนทเนาะ
ค่อยซื้อนี่แหล้ว
อยู่แล้วอยู่ห้านพู้นแหล้วเนาะ
ค่อยสิซื้อดอก
อยู่หันเลย
ตลาดพู้นแหล้วเนาะ
ซื้อนำมื้อนี้ก็ได้มีใครขายอยู่บ่
นี่
ไกลบ่
ไก่ เออ
เอามื้อนี้บ่เมื่อซะอยู่ก่อนจนค่ำถ้าพ่อเพิ่นมาอีก
เอาเอาแหละ
<laughs>
พอเปลงงัวดิ
ห้าโมงจังหน่อย
ห้าโมงห้าโมงพ่อเพิ่นก็มา
แม่ก็มีมากคำเนาะเราไปผู้เดียวเนาะ
เออ เออคนตายที่เพิ่นก็ญาติกันดอกเพิ่นก็มาไว้น่ะ
นี่หมู่หมู่ไปทางให้
เออ
นำกันเลย
เออ
ดินดินกัน
เออ
มันพวกญาติเนี่ยบ่มาง่ายเด้โทรบ่ได้เลยจะบ่มาง่ายจักเทื่อบ่มาจักเทื่อญาติเด้บัดนี้เอาเขาอยู่โดนว่าโอ๊ยหลอกอยู่อยู่ได้จังได๋บัดนี้เอ้ย
ลา
บ่แม่นบ่แม่นไปเปลี่ยนฟันเหล็กใหม่แล้วบ่
จากเราไปใส่ ไปเปลี่ยนแล้ว
อืม
ตัวนั้นน่ะกินห้อยแล้วมันหลุดดอก
อืม
<laughs>
เปลี่ยนตัวใดแล้วฟันเหล็กน่ะ
ดอกหนึ่งสามสิบ
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนหมดนี่เลยโครงเลยบ่
อืม
อันสีนี่เป็นสีนะบ่สีแล้วก็สามสิบ
อ๋อเป็นสีเอาเนาะ
คันใส่ใหม่นี่แบบใส่ใหม่นี่เท่าใด
แสนแปดสิบ
คือบ่ใส่ให้หมดซะทั้งลุ่มคือบ่ใส่
บ่มีเงิน
มันมีเงินใส่ใส่มันจะงามเด้ใส่ทั้งลุ่มทั้งเทิง
แม่น้องเคยใส่กันกันทั้ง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 ลุมทั้งเทิงเนาะ
สีฟ้าหั้นงามผู้หญิงสีฟ้ามันมีสีฟ้าสีดำบ่
หลายสี
เนาะ น้องน้องใส่นะโอ้ยอันตอนนั้นสีดำเหรอ
อืม
สีดำ
สีดำก็งามไป
ใช้แปลงให้มันซื่อบ่หรือว่าไง
บ่ได้ประดับซื่อ
ให้มันงามซื่อ
ประดับให้มันงามซื่อๆแบบเอาสีใส่ซื่อๆนะ
ๆอันนั้น
โอ้บ่ได้ว่าแปลง
เด้
อันนั้นดัดฟันอันนี้บ่ได้แม่นดัดฟันอันนี้
ให้มันงาม
อันนี้นะ
เป็น
อันนี้จัดฟันซื่อ
เอาเฮา อันนี้เฮาไปเอให้มันงามซื่อๆแบบให้ยิ้มงามซื่อๆนะ
อืม เขาเอิ้นว่าใส่เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งหน้าตัวเอง
แม่น
นี่นะ
อืม
คันว่าอัน
นี่เนาะ
คันอัน
เอ้ยซื้อเฟอร์นิเจอร์แฮงเลยเด้อคนที่นั่น
<laughs>
คันว่าคือยังให้งามเนาะคือเขาเจ้าดัดฟันระดับเป็นหมื่นสองหมื่นพู้นแหล้วอันนี้เนาะ
หลายนี่นี่ อืม
อ่ามันมีจัด
ๆนี่
มีห้าหกพันอยู่เป็นเป็นหมื่น
อันนี้
เขาจัดฟันเขาถอนฟันเด้อันนั้นเด้
อิ่มไหมป่ะ
อันนี้แบบใส่ให้มันงามซื้อทำสมเอ้ยเนาะ
ไม่เอามาอีแม่เอามาอีกเอาเอาน้ำแข็งมาเอาน้ำแข็งมาเลย
จะจะโอ้ใครเปล่าวะ
ขนาดสาวผู้ไทยก็ยังคิดจะไปใส่อยู่นี่นะ
ไม่ เอาน้ำแข็งไปเอานอกไปเลย
อันนั้นแพงเลยได้ละสาวล้าน
อืมเอามาเอาใส่ตัวให้มันเย็นเนาะ
แพงตัวนั้นนะตัวอันที่อัน เขาไปจัดฟันแบบ
นี่เอาเจ็บใส่มันเอาเจ็บใส่รถ
ให้หน้าเฮาเลี้ยวเลยหน้าเฮามันเฮาโค้งหน้าเฮาเลย
เจ็บเจ็บใส่รถ อืม
เฮาสิเอาเงินมาแต่ไส
เจ็บใส่รถ
เฮา
ให้เจ้าแดง
เนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
มีแต่เป
เอาเงินไปไปซื้อข้าวกินบ่ดีกว่า
มีหลายอยู่นะ
<laughs> บ่
มีแต่เอาใส่ให้มันงามซื้อทำสมเอ้ยราคาถูกๆราคา
เก็บเก็บใส่เพิ่นน้องให้น้องได้ไหมเฮ้ยเก็บใส่กันหลายๆแล้วคนที่ถอกให้พวกเจ้าเนี่ย
สองร้อยสามร้อยนี่แหละเนาะน้องแนนเนาะ
นี่มีหลายอยู่นี่เบิดเอาไปซื้อใหม่
ก็
อยู่ก็ค่อยซื้อเบิดมือโลดซื้อเบิดมือบ่ยากเรื่องซื้อ
คือเอฟ ซี เพิ่นว่าอัน อันแม่นหยังบ่ว่าจ้อย
เนาะ
เพิ่นว่าหั้นนะ
จัดฟันราคาเป็นหมื่น
เออเอามา
ราคาเป็นหมื่นบัดที่จริงราคาหลักร้อยเนาะน้องเน็ต
ข่อยผมบริการพวกเจ้าเออมา กินเบิดมืออีกใครอยู่กับ
แม่น
ใส่ให้มันงามซื้อขนาดสาวผู้ไทยยังอย่าไปใส่เลยทำทรง
ข่อยน่ะบ่ต้องบอกไปเอาไป ที่ผู้หนึ่งเพิ่นมาผู้หนึ่งเพิ่นกินเบิดมือเพิ่นว่า
ราคาหลักร้อยบ่แม่นจัดฟันบ่แม่นดัดฟันถาวรจัดฟันถาวร
มันบ่ให้เพิ่นว่าให้กินเบิดมื้อเพิ่นว่าเพิ่น
แต่เขาเอิ้นคืออันใส่
อืมเอามา
ใส่ให้มันงาม
ใส่มันงามซื่อๆบ่ได้แม่นจัดฟันเด้บ่แม่นดัดฟันราคา
เจ้าใส่แล้วบ่ใส่อีกแล้วบ่มันเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
สามสี่ หมื่นคืออันมีคอมเมนต์มาคอมเมนต์ว่านะโอ้ก็บ่บ่ถือกันเป็นลูกผู้ชายแท้ๆยังมาคอมเมนต์อ่าบุลลีผู้หญิงก็คือบ่จบแล้วอืม
ว่าน้องเอ็นงามกันเนาะ
น้องแนทสิมีพิษมีภัยอยู่ไสเนาะน้องแนทเป็นตาแพงคือหยังนี่
ใช่แล้ว
ตื่นเช้ามาก็ไปอันทางป่า
เนาะ ทางป่าค่ำมาก็หดผัก
รดผักนอนอาบน้ำ
อืม
อืมไม่ยากหรอกแนทชอบแฟน
เนี่ย
<laughs>
เอาบ่ละเอาบ่ละ
เอา
คันซอกบ่ได้ข่อยโดนได้บัด
อ่า
โอ้ย มันค่อยง่ายมันซอกยากแล้วแน่เนาะ
เด้อ
ซอกบ่ได้ก็เอาเจ้าโลดแล้วว่าซั่นตัว
ส่งส่งเองปรุงเองเนาะกินเอง
เออ
อืมข่อย
มันเอ้ยบ่นั่นนะ
ข่อยซอกข่อย ข่อยเมื่อยซอกก็ได้เฮ็ดจังซี่ข่อยซอกเอาเออเมื่อยซอกแล้วแน่เอ้ยเอาเอา
No เออหรือว่ากาเมือแล้วนั่น
มาบ่เอ็ดเอ็ด
เอาเอาผู้ซอกนี่แหละ
นั่นแหละ
เอ็ดกลับกลับบ่หรือมา
มาลิ้นน้ำแน่เนาะโอ้ยอยากเห็นหน้าเอื้อยเพิ่นเนี่ย
เออเนาะกลับบ่เฮ็ดจังได
มา
มานั่งลิ้นน้ำกันเนี่ย
กลับ
ให้ผู้ใด
บ่เข้าคลิปก็ได้ดอกนั่งอยู่นอกก็ได้
เอ้ยเพิ่น
เอ้ยมาแล้วว่ะ
สิกลับบ่หรือสิอันสู้มาเอ้า
เป็นจังรถรถตาย
ยานเด้ยันกลับคืนยันลักอายกล้องเด้สิย่างคืนมาบ่หรือกลับ
บ่ แต่ว่าดน
จากคือกัน
อี พี นี่เป็นมาสอบถามน้องแนทท่านผู้ชมเด้อเฮาบ่ได้มาดนเลยเด้
โดนแล้ว
จักเดือนแล้วบุแม่นสองเดือนแล้วบ่บ่น้องแนทจักเดือนแล้ว
จากคือกัน
<laughs> ก็เลยมาสอบถามความเป็นอยู่ของ
สิลืมแล้วเนาะน้องแนทเนาะ
เด้อ
เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ
บอกบอกพอมาเด้อมื้อหน้าเด้อวิธีสปอนเซอร์ให้
กำลังจะขึ้นบักเสื้อเกตอันเกตถอยใช่เนาะแน่มาเพิ่นไปลิใช่ไหม
เดี๋ยว
เออ
กินกิน
มาเพิ่มอีกผู้หนึ่งเนาะ
อืมมีโอ้ยสรุปว่ามีน้องสาว
เออ
ใหญ่อะไรคิดว่ามีแต่น้องสาวผู้เดียวนะ
คัน คันพ่อมาเพิ่นกินอันนี้บ่
ละลองลองยกมือสบายดีนะสบายดี
ซื้อมาให้เพิ่นโลด
เอา สบายดี
เออ
แม่นบ่เอ้ยบ่เพิ่นนั้นแม่นบ่เพิ่นนะ
เจ้าซื้อซื้อแล้วก็เจ้านะ
บ่แม่ ชื่อนาง
นางนางเนาะน้องนาง
นางเด็ก
นางเน็ต
อันนั้นคือ
เอิ้นเน็ตนาง
แนทนางป้า
บัดเอ้ยได้ชื่ออะไร
แก้ว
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 โอ้มันไกลกัน
ลิ้นพัดเนาะบัดเอ้ยเพิ่นเนาะ
<laughs>
มามา
น้องโหคักอะไรเอ้าน้องเสื้อเห็นยาวแล้ววันนี้
เปิดตัวคนใหม่เลยเนาะ
มาว่าน้องหนาววะน้อง
เออน้องสาวน้องสาวน้องแนท
น้องสาวของน้องแนทเพิ่นไม่ได้บอกเลยเนาะ
บ่ได้บอกคิดว่า
หรือว่าเฮาบ่ได้ถาม
เฮาก็บ่ได้ถามบ่เห็นแต่น้องสาวลาเพิ่นหันมากับมื้อนั้นก็บ่ได้เห็นผู้นี้น่ะ
ห่วย
อืม
บ่ได้เห็นโอ้นั่นแหละเพิ่นจัง
อื้อ
ไปทางไห้มีแต่ลูกสาวเนาะ
น้ำแข็งหมดละมัน
แสดงว่าไปทางไห้อันนี้ก็ไปกันบ่เจ้ากะ
โอ้หนาวอะน่ะ
โอ้
โอ้ย
โดยได้ล่ะเด้อโดยได้ยังยังหัวเด้อ
เขินก็
เจ้าก็เฮียนเฮียนห้องใดซะเจ้านะ
ออกแล้ว
เฮ็ดฮอดฮอดห้องใดเฮียนนะ
ปสาม
ปสาม
ไปใครอยู่
คือว่าเอ้ยเพิ่นสิดอกเอิ้นควักมา
พอพอได้อ่านออกเขียนเป็นเนาะ
พูดได้ไงบ่แบบ
บ่แม่นเอ้ยยังบ่มาเอ้ยนี่
ลมแห้งๆอยู่บ้านเพิ่นนี่ก็
เอ้ยนี่ละอายแห้งเอ้ยนี่
โอ้แสดงว่าสามสาวไปทางไห้เนาะ
อ่า
โอ้คันเป็นเปลี่ยนเป็นสามชายเนาะ
ซอกแฟนให้
อืม
เด้อบอกพ่อเด้อซอกแฟนให้
อ่า
อืมเอาเอา
คนละต้องแฮงอะบัดเนี่ย
อืม
นี่นี่เอาแฟนแฟนไผแฟนลาวเนาะพากันไปทางไห้เนาะ
เออ
อ่า
มันก็ดีตัวบ่ต้องหาผู้แก้วก็ยั่วเอาแฟนเจ้าทางดีๆเจ้าทางดีๆแฟนน่ะว่าซั่นตัวเจ้าก็นั่งเบิ่งอยู่พี่
<laughs> เออ เอากินได้เป๊ปซี่ล่ะขนมขนมนี่
บอก
กินกิน
ผู้ใหญ่มันก็ซื้อปลามาตอนสามโลพุ่นน่ะ
นี่แหละสองสาวเพชรกินท่าแม่
เฮ็ดกินถามแม่
เจ้าก็ซอยเฮ็ดเฮ็ด
เห็น
เฮ็ดเฮ็ดกินก็เป็นอยู่บ่เจ้าล่ะ
เจ้าเฮ็ด
เป็นอยู่
เฮ็ดเฮ็ดก้อยปลาเป็นบ่ล่ะเฮ็ดก้อยปลาภาษาลาว
เป็นอยู่เนาะ
ประเภทประเภทก้อยนี่ยันน้องบ่เป็นเนาะ
บ่เป็นแม่นบ่
มีแต่มีเป็นแกงเนาะเป็นแกงเป็นต้มเป็นโย
เฮ็ดหยังแกง แกงลูก แกงลูกเดียวเลยบ่
แกงเสื้อหน่อไม้ส้มแล้วเนาะน้องแนทเนาะ
ว้ายเอาวันถ้าพูดวันนี้
<laughs>
แกงใส่น้ำน้อยๆเพิ่นแกงเฮ็ดกิน
เนี่ย
คันเพิ่นมัก ซื้อมาอีกบางทีเพิ่นมีผู้หนึ่งมานำ
แม่นแม่บ่นั่นน่ะ แม่นบ่แม่
คันมักเพิ่นซื้อมาเรื่อยๆคันเพิ่นมัก
เออแม่น
ได้แม่เพิ่นมาแล้ว
โอ้ยเอิ้นเพิ่นมาเด้อล่ะ
ทางหลังนั่นแล้วว่ะ
บ่
ทางหน้า
ใส่หมวกค่ะ
ทางหน้า บ่ได้จื้อได้เห็นเทื่อเดียวมันก็เห็นแวบๆแล้วก็เมื่อมื้อนะ
โอ้ยมามาสิเว้าหยอกเพิ่นนี่สิซอกลูกเขยมาให้นี่แหละ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นตอดแม่เคยอันนั้นต่อบ่
ต่อบ่
ต่อหรือแตน
ไปไปเจ้าออกไปซื้อ
หรืออัน
แตนโอ้ยแตน
เออมื้อนี้แหละมาซุ่มกันเด้อคันว่าคันแม่มา
ตาเรานั่นบวม
เออ
มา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 ไปออกไปซื้อเครื่องจักหน่อยเด้อเด้อ
ลูกก็โหอันแม่ซะเด้อ
มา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 กินเฮาเฮาเบิดแล้วบัดนี้ไปซื้ออีกแล้วมันเนาะ
มาแม่มา มามากินน้ำมากินน้ำเย็นก่อนแม่เฒ่า
มี มีหันเวียดให้น้องให้น้องน้อยไปซื้อก็ได้เนาะ
เนาะเออเดี๋ยวจดให้รายการ
เราก็บ่อยากออกแล้ว
โอ้ตาเราตูมนะ
มามาปานนี้
กองในนั้นตา
เออ
น่ะโอ้ย
ได้ยัง
เพิ่นเจ็บตาต้อต้อตาเพิ่น้
โอ ยมามามาขอสาวได้ดิน่ะ
อ่า
เออ
เออมาขอแล้วมื้อนี้น่ะคันข่อยมาสิน่ะเจ้าน่ะเจ้าเจ้านั่นรถละมื้อนี้น่ะ
แม่เพิ่น
จนไข้เนาะตาเพิ่นน่ะ
แม่แม่เพิ่นตาบวมเลยท่านผู้ชมเด้อแตนตอดเด้อ
เนี่ยเฮ้ยเนี่ย
เต้นตอด
เพิ่นละอายเพิ่นบ่ขอเข้ากล้องเด้อขออภัยเด้อ
โชคดีเด้อเด้อ นี่น่ะเจ้าโชคดีโลดหมดกระแลบบ่
บ่นานี่น้อยเป่าอะนะ
ให้ น้องนางเพิ่นบริการน้ำแข็งก่อน หาก็เห็นครั้งแรกเนาะโอ้ยหาก็ฮู้น้องแนทบ่ได้บอก
โอ้ยเจ้ามาก็ยังบ่เห็นข่อยไปนำข่อยมาแล้วข่อยมาออกมาประจักษ์นี่น่ะแล้วสิโชคดีเด้อนี่เด้อเพิ่นว่าซั่น
อื ม
แน่นอนแหละโชคดีได้ได้ได้เขยต่างประเทศไปจักบัดนี้น่ะ
น้อง น้องนางแต่ละมื้อไปไสแต่ละมื้อ
ไปทางให้
ไปทางไร่
ไปทางให้
ไปทางตะไห้จักแน่เนาะ
ป่ามาให้ป่าให้มันจะได้ ป่ามันคิดมันจะมันเคยแซ่บแต่ว่า อยากแต่ว่า รักใครอีกแพงใหญ่ไปมื้อหน้าเอาหลายกว่านี้อีกมื้อหน้า
ปลา ปลานิ่นแม่ซื้อปลานิ่นมาให้
เออเอา
น้องน้องนางบ่ได้ไปรับจ้างบ่
ห่วยห่วย กันหมู่กับข่อยแล้ว
บ่
บ่ได้ไปรับจ้างแถวบ้านดงนี่บ่ได้
เอาโลดบ่ย้าน
เอาไข่ไข่กินลูกไข่กิน
ไปบ่
บ่
เคยไปอยู่บ่สละ
เอาน้ำก้อนใส่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ
เอาแล้วไหมน้ำแดงอ่ะอืม้
โอ มีแต่
มักน้ำหยังเอาเท่านั้น
อืม
ไปทางไร่ทางสวนแล้วแล้วทางไร่เฮ็ดหยังซะบัด
ไป จริงย้ำ
โอ้โห
นั่นเด้ปุ๊แล้วแล้วบ่มันนะ
แล้วแล้วมันเนาะปลูกแล้วบ่
แล้วบ่
แล้วแต่โดน
โอ้
แล้วแต่โดนเนาะ
เงินงามแล้วบ่
หมดหายแดดอันนี้
อืม
มันหาไดมันโตสุดก่อนนั่น
คือกันนั่นแหละของเฮาก็ตายตายคือกันของคอยก็
อืม มัน
ตายแล้วแดดเนาะฝนบ่ได้ตกห่ำ โอ้ยตายลุบเลยแล้วเนาะ
ไปเอาน้ำก้อนลูกไปเอาจอกมาเย็นให้ให้แม่กินไว้
ปลูกใหม่แล้วบ่มันตายแล้วปลูกใหม่แล้ว
ยังยัง แดดนี้ก็
เอา
ใหม่ก็ได้ก็
ถ้าฝนตกก่อน
อะ
รอถ้าฝนตกใหม่จังปลูกใหม่จังบ่
เอาจอก ไปใส่น้ำก้อน เย็นให้แม่กิน
คันปลูกปลูกเดี๋ยวนี้ก็
ยังให้แม่บริการแม่เ
เออบริการ
แดดร้อนก็
อามาละ
ให้แม่
ตายคือเก่านั่นล่ะเนาะ
แม่ย่างยากเออบริการเด้อเออ
เพิ่นมีอัดเว้นเย็นน้ำก้อนล่ะเพิ่นไปจะล่มเลย
เอออัดอัดไว้จับเอาล่ะจับเอา
ลมพัด
โอ้ลมกันเนาะ
ลมพัดแห้งเลย
ไปเลย
จับ หวานแม่เขาแม่
ลมก็แห้งๆท่านผู้ชมช่วงนี้ บ้านบ้านเพิ่นบัดแดดออกเนาะบ้านเฮาบัดลมเด้ ลมแล้วก็หนาวค่ำๆมา นุ่งเสื้อกันหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงอยู่ลาวเฮาคนเป็นไข้ก็หลายช่วงนี้เนาะ มาเยี่ยมยามน้องแนทท่านผู้ชม ดุนแล้วบ่ได้มาเยี่ยมยามจังใดก็
ห้าโมงมาบ่
อี พี นี้ก็เป็นการสอบถามเนาะแล้วก็ผู้ใดได้พบพ้อกับน้องสาวเพิ่นอีกยังเอื้อยเพิ่นอีกเฮายังบ่เห็นใจบ่จ่อยก็อยากเห็นเอื้อยเพิ่นอีกเนาะเอาไว้โอกาสหน้าท่านผู้ชมเนาะ
อย่างน้อย อยู่
อี พี นี้ถือว่าเป็นการสอบถามเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับอ่า
ไปยืนมันงาม จับเอารถลูกจับ
น้องแนทน้องนางท่านผู้ชมเนาะสาวผู้ไทย
ยามันเป็นโอ้โห
พาผู้ใหญ่เพิ่นมาเยี่ยมมายามพร้อมเนาะ
จับเอารถลูกออกตัวนั้น
เอาละท่านผู้ชมสำหรับ อี พี นี้บ่าวจอยจะขอจบคลิปไว้ก่อนเด้อพบกันใหม่ใน
แตก
อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้สบายดี
อัดไม่หลักจะได้มันนั่นเป็นเออมันกระเปื่อยเลยนะ อะไรเออเออ
เอา อี พี นี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสาวผู้ไทยเนาะพบ
อืม
ต่อกันกับ อี พี สองอีกเด้อท่านผู้ชมเด้อเพราะว่ามันการเฮ็ดหลายแล้วมันสิยาวเกินไปเนาะ
ได้ อืม
เดี๋ยวท่านผู้ชมสิเบิ่งบ่หมดบ่นั่นได้เนาะ
สิบห้าสิบห้าเท่าไหร่เนาะก็คือโอเคแล้ว
เอาละ <laughs> โอเคเนาะพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้สบายดี สบายดีนั่นล่ะ
สบายดี
สบายดี
เออ
เออโอ้มีแต่ผู้งามๆเนาะครอบครัวนี่
เขาก่อนมา